สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report นะคะเช้าวันนี้พบกันวันอังคารที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับดิฉัน อริยนันท์ สัทธรรมสกุลค่ะ ติดตามรายการของเราได้เป็นประจำนะคะ ผ่านช่องทางของข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ Facebook Live Fanpage ของข่าวหุ้นธุรกิจ และ YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ไปตรวจสอบดูภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นของยุโรปก็ปิดปรับตัวในทิศทางสลับกันทั้งในแดนบวกและแดนลบ โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มรถยนต์ที่ปรับตัวขึ้น ซึ่งก็ช่วยเข้ามาชดเชยการปรับตัวลงของหุ้นกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ที่ได้รับผลกระทบจากการเปิดเผยข้อมูลการส่งออกของจีนที่ต่ำกว่าคาด ส่งผลให้ดัชนีนะคะในส่วนของดัคเยอรมันค่ะก็ปิดปรับตัวลดลงมา ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศส ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ และดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอน ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เช่นเดียวกับความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีหลักทั้ง สาม ดัชนีก็ปิดปรับตัวในทิศทางสลับกันทั้งในแดนบวกและแดนลบ โดยนักลงทุนเองค่ะก็ยังคงจับตาการเปิดเผยข้อมูลดัชนีราคาผู้บริโภค หรือว่า ซี พี ไอ ของสหรัฐในช่วงสัปดาห์นี้ เพราะว่าจะเป็นการประเมินถึงแนวโน้มเงินเฟ้อและท่าทีของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดด้วยนะคะโดยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ค่ะปิดปรับตัวลดลงมาที่ระดับ ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะไปสำรวจดูทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันนะคะเปิดหัวข่าวรอบเช้าวันนี้ค่ะไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของทางธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนหรือ KBank ภายหลังจากที่ถูกถอดออกจากดัชนี MSCI ตามพาดหัวข่าวลีดที่ว่า KBank หวังรีเทิร์น MSCI เพิ่มเพดานต่างชาติ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี บี วี ต่ำเพียง ศูนย์จุดหก เท่า คิว สอง กำไรทะยานต่อ ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่านายกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินก็ระบุค่ะว่าผลกระทบภายหลังจากที่ธนาคารกสิกรไทยหรือ KBank ถูกถอดจาก MSCI เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาได้เสร็จสิ้นแล้วราคาก็เริ่มปรับตัวดีขึ้นคาดว่า KBank มีโอกาสสูงที่จะขอขยายเกณฑ์ Free Float ให้บริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ จำกัดมากกว่า สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นที่จำหน่ายได้แล้วทั้งหมดจากธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ซึ่งปัจจุบันเต็มเพดานที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทำให้ในอนาคตนะคะ KBank มีโอกาสกลับเข้ามาคำนวณใน MSCI ใหม่อีกครั้ง ทางนี้ค่ะทางบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินก็ประเมินกำไรช่วงไตรมาสสองของปีนี้ในส่วนของธนาคารกสิกรไทยว่าจะเติบโตโดดเด่นเมื่อเทียบกับปีก่อนจากฐานต่ำปีก่อนที่มีการเร่งตั้งสำรองก้อนใหญ่เพื่อรองรับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในระลอกแรกประกอบกับว่าแนวโน้มการเติบโตของรายได้ค่ะยังคงดีต่อเนื่องทั้งรายได้ดอกเบี้ยสุทธิและรายได้ค่าธรรมเนียมอีกทั้งสินเชื่อของ KBank จะได้รับประโยชน์โดยตรงตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจก็ทำให้คาดการณ์นะคะว่ากำไรปีนี้จะฟื้นตัวสูงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนที่อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ล้านบาท ขณะที่ถ้ามาดูราคาหุ้นปัจจุบันค่ะก็ยังถือว่ามี valuation ที่น่าสนใจเนื่องจากว่า พี บี วี อยู่ที่ระดับเพียง ศูนย์จุดหก เท่าของค่าเฉลี่ยย้อนหลัง ห้า ปีและยังคงเป็น top pick ของกลุ่มธนาคารโดยราคาเป้าหมายนะคะที่ทางบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินประเมินไว้อยู่ที่หุ้นละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ ด้านแหล่งข่าวจากธนาคารกสิกรไทยก็เปิดเผยนะคะว่าหลักเกณฑ์การถือครอง KBank ของไทย เอ็น วี ดี อาร์ ยังคงเป็นไปตามเกณฑ์เดิมที่ได้รับอนุญาตจากธปท.โดยไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางนี้ค่ะไทย เอ็น วี ดี อาร์ เคยได้รับการผ่อนผันให้ถือหุ้นเกินเกณฑ์กำหนดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยขยับเพดานการถือครองหุ้นเป็นสัดส่วนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ และต่อมาในเดือนมกราคมปีเดียวกันเนี่ยนะคะก็ได้รับการปรับลดเพดานการถือครองหุ้นลงมายังสัดส่วนเดิมจนถึงปัจจุบันดังนั้นหากต้องการถือหุ้นเกินเพดานที่กำหนดอีกครั้งไทย เอ็น วี ดี อาร์ และตลาดหลักทรัพย์ต้องขออนุญาตกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยอีกครั้ง อย่างไรก็ตามค่ะแม้ว่าไทย เอ็น วี ดี อาร์ จะถูกกำหนดเพดานการถือครองหุ้นไม่ให้เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่นักลงทุนต่างชาติยังสามารถลงทุนในหุ้น KBank ได้ตามปกติโดยผ่านกระดานต่างประเทศ อย่างไรก็ดีนะคะข้อมูลณวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะไทย เอ็น วี ดี อาร์ ถือครองหุ้น KBank สัดส่วน ยี่สิบสามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใกล้เกณฑ์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ที่ผ่านมาไทย เอ็น วี ดี อาร์ ประกาศชะลอการลงทุนในหุ้น KBank เพื่อไม่ให้เกินเกณฑ์ที่กำหนดไว้จนวันนี้นะคะไทย เอ็น วี ดี อาร์ ก็ประกาศว่านักลงทุนสามารถกลับมาลงทุนในหุ้น KBank ได้ตามปกติตั้งแต่วันนี้ค่ะก็คงต้องรอติดตามดูนะคะสำหรับความเคลื่อนไหวของราคาหุ้น KBank ในวันนี้ล่ะค่ะว่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาได้มากน้อยอย่างไรภายหลังจากที่ถูกเทขายอย่างหนักในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ต่อเนื่องไปดูกันที่ข่าวดีของสองบริษัทในกลุ่มโรงไฟฟ้าค่ะที่ล่าสุดก็ปิดดีลซื้อโครงการใหม่เป็นที่เรียบร้อยตามพาดหัวข่าวรองลำดับที่หนึ่งนะคะ EGCO บ้านปูปิดดีลตปท ไฟฟ้าสหรัฐโซล่าออสซี่ นายเทพรัตน์เทพพิทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ EGCO ก็เปิดเผยนะคะว่าบริษัท EGCO Linden ทู แอล แอล ซี ซึ่งเป็นบริษัทย่อยได้เข้าซื้อหุ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท Linden Topco ซึ่งเป็นผู้ดำเนินธุรกิจโรงไฟฟ้า Cogeneration Linden Cogen ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงกำลังการผลิต เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เมกะวัตต์ในสหรัฐเสร็จสมบูรณ์แล้วเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา โดยโรงไฟฟ้า Linden Cogen ค่ะก็ทำให้กำลังการผลิตไฟฟ้าตามสัดส่วนการถือหุ้นใน portfolio ของ EGCO Group เพิ่มขึ้นมา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เมกะวัตต์จากเป้าหมายที่คาดว่าปีนี้จะมีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน เมกะวัตต์ อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อรวมกำลังการผลิตใหม่ของโรงไฟฟ้า Linden Cogen ปัจจุบัน EGCO Group ก็มีกำลังการผลิตตามสัญญาในการซื้อขายรวมทั้งสิ้น หกพันสิบหก เมกะวัตต์อีกทั้งปัจจุบันนะคะก็ยังมีโครงการอยู่ระหว่างการเจรจาอีก สองถึงสาม โครงการค่ะ ด้านนางสมฤดีชัยมงคลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนหรือบ้านปูเปิดเผยนะคะว่าบริษัทประสบความสำเร็จในการเข้าซื้อกิจการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้วสองแห่งกำลังการผลิตรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดแปด เมกะวัตต์ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ของประเทศออสเตรเลียค่ะก็ได้แก่โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เบอริลกำลังการผลิต หนึ่งร้อยสิบจุดเก้า เมกะวัตต์และโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์มาริดรากำลังการผลิต ห้าสิบห้าจุดเก้า เมกะวัตต์มูลค่าการลงทุนนะคะอยู่ที่ราว สองพั พันสามร้อยสามสิบสอง ล้านบาท ซึ่งโรงไฟฟ้าทั้งสองแห่งนี้ก็ถือเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่โครงการแรกของบ้านปูในออสเตรเลีย ก็เป็นก้าวสำคัญในการวางรากฐานการลงทุน เพื่อผลักดันให้บริษัทนั้นก้าวสู่เป้าหมายกำลังการผลิตไฟฟ้ารวม หกพันหนึ่งร้อย เมกะวัตต์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็เป็นที่น่าจับตาละค่ะว่าโครงการใหม่ของทั้งสองบริษัทนี้นะคะจะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มต่อผลประกอบการของแต่ละบริษัทได้มากน้อยอย่างไรนะคะ สลับไปดูกันที่แนวโน้มตลาดหุ้นไทยค่ะ ภายหลังจากที่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับการจัดซื้อวัคซีนเพิ่มเติม เพื่อให้ครบ หนึ่งร้อย ล้านโดสในปีนี้ ตามพาดหัวข่าวลำดับที่ สาม ค่ะ นายกเซ็นเพิ่ม สอง วัคซีน ดัชนีปีนี้พุ่งเกิน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุด ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวภายหลังลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ฉีดวัคซีน ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ที่อาคารกีฬาเวทหนึ่ง สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงค่ะ ท่านนายกระบุนะคะว่ารัฐบาลจะทยอยส่งมอบวัคซีนให้ทุกจังหวัด รวมทั้งกรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่องโดยขณะนี้มีทั้งวัคซีนจากซิโนแวคและแอสตราเซเนกาที่กำลังทยอยเข้ามา เป็นไปตามแผนและห้วงเวลาที่กำหนดค่ะ และล่าสุดวันนี้นะคะก็ได้ลงนามสัญญาสั่งจองวัคซีนจากจอห์นสันแอนด์จอห์นสันและไฟเซอร์ที่ก็คาดว่าจะเข้ามาเพิ่มเติมอีกประมาณ ยี่สิบห้า ล้านโดส รวมถึงวัคซีนจากซิโนแวคอีก แปด ล้านโดส เพื่อให้ครบ หนึ่งร้อย ล้านโดสตามที่กำหนดค่ะ ด้านนายไพบูลย์ นรินทรางกูล ประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทย ก็ประเมินถึงเป้าหมายดัชนีตลาดหุ้นไทยปีนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุด โดยมองว่าตลาดยังคงเป็นช่วงขาขึ้น จากความคาดหวังของนักลงทุนในเรื่องการกระจายวัคซีน ที่มีเป้าหมายในปีนี้ หนึ่งร้อย ล้านโดส จำนวน ห้าสิบ ล้านคน และการเปิดเมืองภูเก็ตเป็นจังหวัดนำร่องในด้านของการท่องเที่ยว นอกจากนี้นะคะยังย้ำอีกด้วยว่าปัจจัยหนุนที่มีอิทธิพลต่อตลาดหุ้นไทยมากที่สุด ก็คือแผนการกระจายวัคซีนในประเทศค่ะ ส่วนปัจจัยที่จะฉุดความเชื่อมั่นมากที่สุดก็คือการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในระลอกที่ สาม นี้ ส่วนแนวโน้มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คาดว่าดัชนีนั้นยังคงอยู่ในช่วงขาขึ้นต่อเนื่อง หากมีการกระจายวัคซีนที่เพิ่มขึ้น และมีการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ จะทำให้ประเทศไทยได้ประโยชน์ เนื่องจากเป็นเมืองท่องเที่ยวแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลด้วยนะคะ ว่าจะสามารถทำได้ตามแผนที่วางไว้ ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงก็ได้หากเกิดการล่าช้าค่ะ ยังเป็นประเด็นสำคัญนะคะ ที่มีผลต่อบรรยากาศการลงทุนในบ้านเราอย่างมีนัยสำคัญแล้วค่ะ ซึ่งแม้ว่าจะมีวัคซีนเข้ามาเพิ่มเติม แต่เรื่องของการบริหารจัดการและก็การกระจายวัคซีนยังถือเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายรัฐบาลอยู่ไม่น้อยเลยเหมือนกันนะคะ สลับไปดูกันที่แนวโน้มผลการดำเนินงานของบริษัท Northeast Rubber จำกัดมหาชน หรือ NER ตามพาดหัวข่าวรองลำดับสุดท้ายลำดับที่ สี่ ค่ะ NER เป้าใหม่ เก้าบาทห้าสิบ สตางค์ รายได้ปีนี้ สองจุดสี่ หมื่นล้าน นายชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร NER ก็เปิดเผยนะคะว่าบริษัทปรับเพิ่มเป้ารายได้รวมของปีนี้เป็น สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านบาท จากเดิมที่ตั้งไว้ สองหมื่นสองพันสองร้อย ล้านบาท และปรับเพิ่มเป้าหมายปริมาณขายขึ้นเป็น สี่แสนสี่หมื่น ตัน จากเดิมอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น ตัน เนื่องจากความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นทั้งจากลูกค้าในประเทศสิงคโปร์และประเทศอินเดียประกอบกับราคายางก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง โดยเชื่อว่าจะเป็นทิศทางขาขึ้นไปอีก ห้า ปี และการได้ลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นหลายราย ขณะนี้นะคะยอดขายล่วงหน้าหรือว่าออเดอร์ก็ครอบคลุมไปถึงช่วงไตรมาสสี่ของปีนี้แล้วค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์ เอเชียพลัส ก็ปรับประมาณการกำไรสุทธินะคะ ปีนี้ของ NER เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทก็ปรับขึ้นเป็น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ล้านบาท หลังแนวโน้มปริมาณการขายยางพาราและทิศทางราคายางพาราเพิ่มขึ้น สอดคล้องกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก นอกจากนี้นะคะยังได้รับผลบวกจากการประมูลยางพาราเก่าจากการยางแห่งประเทศไทยกว่า หนึ่งแสน ตัน ซึ่งราคาถูกกว่าตลาด ก็จะเข้ามาช่วยหนุนประสิทธิภาพ การทำกำไรให้สูงขึ้นต่อเนื่อง พร้อมกำหนดคำแนะนำซื้อหุ้น NER ด้วยราคาเป้าหมายนะคะอยู่ที่ เก้าบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ เรียกว่าเป็นทิศทางผลการดำเนินงานที่ดีเลยละค่ะสำหรับในส่วนของ NER ก็เฝ้าติดตามดูกันนะคะว่ารายได้และกำไรในปีนี้จะเติบโตตามเป้าหมายใหม่ที่บริษัทวางไว้หรือไม่นะคะ ปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้ค่ะด้วยความเคลื่อนไหวล่าสุดของบริษัท MCS Steel จำกัดมหาชนหรือ MCS ตามพาดหัวข่าวลำดับที่ ห้า ค่ะ MCS คว้า ห้าหมื่น ตันออเดอร์ใหม่ญี่ปุ่น นายนายยวนชีประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร MCS ก็เปิดเผยนะคะว่าล่าสุดบริษัทได้เซ็นสัญญารับจ้างผลิตงานใหม่ สาม โครงการจากบริษัทญี่ปุ่น น้ำหนักงานรวมอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ตัน โดยทั้งสามโครงการปัจจุบันยังไม่สามารถระบุมูลค่าโครงการได้ ประกอบด้วยโครงการแรกค่ะ โครงการจากคาจิมะคอร์ปอเรชั่น น้ำหนักงานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ตันโครงการที่สองจากไซมิสุคอร์ปอเรชั่น น้ำหนักงาน หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ตัน และโครงการที่สามเป็นโครงการจากโอเบชิคอร์ปอเรชั่น น้ำหนักงานอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ตันค่ะ ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยนะคะก็แนะนำซื้อหุ้น MCS ประเมินราคาเป้าหมายไว้ที่หุ้นละ สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์หลังมีการประกาศว่าได้งานใหม่เพิ่มเติม สาม โครงการ ก็จะเข้ามาช่วยหนุน backlog ให้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสน ตันนอกจากนี้นะคะยังเตรียมประกาศโครงการใหม่อีก สองถึงสาม โครงการที่อยู่ระหว่างการเจรจาทำให้ MCS มี backlog ที่จะรับรู้รายได้ยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะดังนั้นนะคะแนวโน้มผลประกอบการในปีนี้และต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าจะเติบโตอย่างโดดเด่นต่อเนื่องโดยคาดว่ารายได้ปีนี้ค่ะจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสอง ล้านบาท เติบโต ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าจะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบเอ็ด ล้านบาท เติบโต แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็ถือเป็นข่าวดีนะคะสำหรับ MCS เลยละค่ะ วันนี้ก็น่าติดตามกันต่อนะคะว่าจะมีแรงซื้อเก็งกำไรเข้ามาอีกมากน้อยเพียงใดนะคะ นี่ก็เป็นทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้ค่ะ ส่วนช่วงต่อไปนะคะไปเจาะลึกทุกแง่มุมของการลงทุนกันได้ในรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดค่ะ วันนี้ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะคะ ใครที่สนใจเรื่องของธุรกิจกัญชง และก็บริษัทของทาง ดี โอ ดี Biotech จำกัดมหาชนหรือว่า ดี โอ ดี วันนี้พูดคุยกันนะคะกับผู้บริหารของ ดี โอ ดี ค่ะ คุณสุวารินทร์ก้อนทองนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการเงินของทาง ดี โอ ดี กับประเด็นที่ว่า ดี โอ ดี ประเดิมใบอนุญาตนำเข้าเมล็ดกัญชาค่ะ ติดตามได้นะคะในรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดทางคลื่นวิทยุ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ และช่องทางของข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีเป็นต้นไปนะคะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นTV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน